Top 5 อันดับเคสที่ลูกค้าเลือกมากที่สุดจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำในส่วนของเคสก็คือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะยัดต่างๆ CPU Mainboard RAM นู่นนี่นั่นใส่เข้าไปข้างใน ปกป้องอุปกรณ์ เพิ่มความสวยงามเป็นหน้าเป็นตาของคอมดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมเองจะพูดถึง ผมเองจะพูดเฉพาะนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่านี่คือเคสที่ถูกประกอบมากที่สุดใน iHAVECPU 5 อันดับแรกเนี่ยในระยะเวลามาสัก 6 เดือนหลังแล้วกันนะครับ 6 เดือนหลังก็คือปลายปี 2022 คาบเกี่ยวกันมาจนถึงต้นปี 2023 แล้วกันประมาณสักเดือนกันยายน 2022 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2023 มันจะมีเคสตัวไหนบ้างและต้องเล่าก่อนว่าเคสพวกนี้ไม่เพิ่มเงิน ก็คือเป็นเคสที่แบบ basic พื้นฐานที่ออกเยอะที่สุดที่ลูกค้าเลือกเยอะที่สุด อันดับที่ 5 ครับ จะเป็น Dark Flash Holux X iHAVECPU เป็นสีดำ ตัวนี้เนี่ยต้องเล่าก่อนว่าเคสตัวนี้จะเป็นเคสที่ iHAVECPU ทำร่วมกับ Dark Flash โลโก้จะเป็น iHAVECPU ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าพัดลมที่ให้มาเนี่ย4พัดลมในการที่จะระบายความร้อนดังนั้นเนี่ยมันจะดีไซน์แบบปิดท้าย ปิดบน ปิดล่างขึ้นมาแล้วเราจะเห็น 3 พัดลมระบายความร้อนตรงนี้ ซึ่งพัดลมที่ให้มาเนี่ยจะเป็น RGB ด้วยนะครับก็เป็น 1 2 3 ด้านหน้าก็คือ Airflow ไหลเข้าหน้า 3 ตัว ข้างหลังออก 1 ตัว ตัวเคสขนาดไม่ใหญ่โชว์ power supply ด้วยคือ power supply เนี่ยอยู่ด้านล่างนะแล้วมันแบ่งส่วนอย่างชัดเจนว่าตัวเมนบอร์ดอยู่ตรงนี้ power supply อยู่ท่านล่างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว cover ที่เป็นตัวแผ่นปิด power supply ด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเคสนั้นโล่งจนเกินไปนักนะครับแล้วก็ติดพัดลมไว้ด้านบนของ power supply ได้ด้วย แล้วก็ฝาข้างเป็น tempered glass อยู่ละแผงด้านหน้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์รองรับการติดตั้งได้สูงสุดเนี่ยก็คือหม้อน้ำเนี่ย240มิลลิเมตรก็คือใครจะติดหม้อน้ำ1ตอน 2 ตอนก็สามารถติดได้แล้วสูงสุดที่ 2 ตอน 240มิลลิเมตรเคสเป็นเคสกลาง Mid Tower คือขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ว่ามันรองรับเมนบอร์ด ATX ได้ Micro ATX ได้หมดนั่นแหละนะครับ Dimension ครับ 450 มม คูณ 200 มม คูณ 380 มม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เมนบอร์ดได้ทุกอันนั่นเองดังนั้นเนี่ยอันนี้เคสตัวแรกก็คือจะเป็นลักษณะที่ หน้า3พัดลมแล้วก็ปิดท้ายแล้วก็เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองพอเข้ามาด้านหลังก็จะแบบปกติเนาะเอาเป็นว่าผมมองว่ามันเรียบร้อยค่อนข้างเรียบร้อยดีแล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นตัว Prolux ที่ X กับ iHAVECPU ที่ไม่มีจำหน่ายที่ไหนเนาะข้างหน้าเนี่ยพอเชื่อมต่อเนี่ยแจ็คต่างๆเนี่ยครบครันนะครับทั้งแจ็ค 3.5 เสียงหรือว่าแจ็คไมโครโฟน USB 3.0 นะครับ 2.0 ปุ่ม Reset Power ทุกอย่างมันก็มีหมดนะครับแล้วก็รองรับ CPU Cooler ได้ยาวสุดเนี่ย 160 มิลลิเมตรการ์ดจอยาวได้สูงสุด 300 มิลลิเมตรครับใส่ SSD SATA ได้เห็นเนี่ย2ตัว สามารถติดชุดน้ำ2ตอนเนี่ยได้ทั้งด้านบนของเคสและด้านหน้าของเคสเลยก็ว่าได้นะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านล่างได้2ตัวครับใส่ power supply ปกติแล้วก็พัดลมด้านหลัง1ตัวนี่คือเคสลำดับที่5 Dark Flat Prolux X กับ iHAVECPU ซึ่งไม่มีจำหน่ายที่ไหนครับนอกจากที่ iHAVECPU ครับลำดับที่5นะ ลำดับที่4ครับจะเป็น Plenty G15 ครับราคามูลค่าประมาณ990ครับหนึ่งเลยมันมีความแข็งแรงทนทานครับใช้งานให้กับเมนบอร์ดทุกตัวอยู่แล้วคือ Micro ATX เคสที่ลูกค้าเลือกแบบฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเอกลักษณ์ไม่แตกต่างกันมากอันนี้ผมบอกก่อนพอมาถึง G15 เนี่ยจุดเด่นของเขาดูทรงแล้วน่าจะเป็นที่หน้าเคสครับที่ปิดทึบส่วนใหญ่เลยนะผมเห็นเนี่ย 70% 80% เขาปิดทึบหมดเลยนะแต่ว่ายังคงไม่ละทิ้งความเป็นสามพัดลมเนาะเพราะว่าพัดลมนั้นเขาให้มา3ตัวที่เป็นข้างหน้าทั้งหมดเลยก็คือพัดลม 1 2 3 ด้านหน้าแต่ว่า Airflow นั้นจะเฉียงนิดนึงแต่ว่ายังสามารถที่จะดูดอากาศเข้าได้ตามปกติตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเคสที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนักแล้วก็อากาศจะเข้าได้ปกติเกือบจะหน้าทึบอยู่แล้วแต่ว่าแถมพัดลมนั้นให้มาถึง3ตัวด้านหน้านะครับและด้านหลังเนี่ยติดได้อีก1ตัวรองรับหม้อน้ำสูงสุด2ตอน240มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับนี่คือ Plenty G15 ตรงนี้นะครับก็คือใส่เมนบอร์ด ATX ได้ใส่เมนบอร์ด Micro ATX ได้อันเนี้ย iHAVECPU ก็ใช้บ่อยข้างหน้า Front Panel จะมี USB 2.0 2 ช่อง 3.0 อีก 1 ช่องรวมถึงแจ็ค 3.5 แล้วก็ไมโครโฟนนะครับนี่คือลำดับที่4ครับ เอานะฮะเรามาถึงลำดับที่ 3 ครับ Montech X2 Max นั่นเองต้องเล่าก่อนว่าตัว Montech X2 Max นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ลูกค้าเลือกเยอะในราคา 1,290 ครับเขาแถมพัดลมมาทั้งหมด 3 ตัว ด้านหน้า 2 ตัวด้านหลัง 1 ตัว พัดลมด้านหน้าเนี่ย 140 มม ใหญ่ 2 ตัวผมรู้สึกว่าผมจะใช้ไลฟ์สดค่อนข้างเยอะนะบ่อยมากตัวเนี้ยด้านหน้า 140 มม 2 ตัว ด้านหลัง 120 มม 1 ตัว ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iPhone 4 จุดที่ลูกค้านั้นเลือกแบบง่ายๆ ต้องการเคสที่แบบมินิมอลเอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องหรูหราอะไรมากมาย แต่ว่าการ Airflow นั้นทำได้ดี ข้างหน้า 2 พัดลมข้างหลัง 1 พัดลมตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดคือมันเป็น Temper Glass สำหรับตัวเคสนั้นไม่ได้ใหญ่เลยฮะ 380คูณ190คูณ447มิลลิเมตรเท่านั้นฮะและการที่เขาแบ่ง part อย่างชัดเจนว่าส่วน power supply จะอยู่ด้านล่างเนาะพอ power supply อยู่ด้านล่างเนี่ยทำให้การจัดสายนั้นสามารถจัดสายได้ง่ายขึ้น รวมถึงการรองรับ hard disk drive bay ที่ผมเห็นเนี่ย 3.5 นิ้วจำนวน 2 ตัว SSD ก็รองรับอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอีกเคสอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่แปลกใจเลยที่ว่ามันจะขายดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่เรียบง่ายเพราะว่าเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iPhone 4 นั่นเองนะครับ ลำดับที่ 2 เคสจาก Aerocool ครับ Falcon ต้องบอกก่อนว่าตัว Falcon เนี่ยมันยังคงเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะ 1 คือ Temper Glass 2 คือ 4 พัดลมหน้า 3 หลัง 1 ลูกค้าชอบพัดลมเยอะๆก็ว่ากันไป ไฟ RGB เนี่ยปิดได้แล้วเคสตัวเนี้ยไม่ได้เล็กมากและการดีไซน์ก็จะคล้ายๆกันก็คือเป็นตัว Mesh นั่นเองนะครับแผงหน้าแบบตะข่ายเนาะก็คือมันก็ช่วยที่จะกรองฝุ่นได้ดีระดับหนึ่งฮะไม่ใช่ Temper Glass นะคือเป็นตะข่ายมันสามารถที่จะดูดอากาศได้กรองฝุ่นได้นะครับฝาข้างแบบ Temper Glass แล้วก็ Heat Sink เนี่ยใส่ได้สูงสุดถึง 157 มิลลิเมตรพัดลม RGB ทั้งหมดเลย 4 ตัวที่ให้มา Power Supply อยู่ล่างนะครับจัดสายง่ายเพิ่มความสวยงามครับเป็นแบบ Mid Tower เคสไม่ใหญ่เนาะ206 มิลคูณ457 มิลคูณ 357 มิลลิเมตรตรงนี้นะครับจาก Aerocool ใส่บอร์ด ATX ได้ใส่บอร์ด Micro ATX ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือลำดับที่ 2 ครับ ตัว Black นะครับ Falcon GV1 นั่นเองก็สวยอะ Save Money Build Better เขาบอกเลยว่าเป็นเคสที่ออกมาให้เป็นแบบราคาประหยัดครับเป็น RGB Fix LED เนาะแล้วก็เป็น Tempered Glass Edition ครับข้างหน้ารองรับหม้อน้ำ3ตอน360มิลลิเมตรด้วยนะครับด้านหลังรองรับหม้อน้ำ1ตอนพัดลมมันใส่ได้เยอะด้วยใส่ได้6ตัวโอ้เราก็ใส่การ์ดจอได้ยาวสูงสุด290มิลลิเมตรครับโอเคสวยตัวนี้สวยสามารถที่จะใส่ SSD แบบ SATA ได้2ตัวที่เป็น 2.5 นิ้วนะแล้วก็ใส่ Hard Disk Drive 3.5 นิ้วได้อีก2ตัวนั่นเองครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือเคส Aerocool ตัว Falcon นะครับ เป็นรุ่นที่ iHAVECPU ประกอบเยอะที่สุด Dark Flash DK 352 ไว้สีขาวเลยนะ นี่คือเคสที่ iHAVECPU ประกอบเยอะที่สุดครับ ราคา 1,690 ครับ จุดเด่นของเขาคือจะเป็นกระจก Temper Glass ข้างๆ Temper คือเป็นกระจกนิรภัยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงแผงที่เป็นกระจกนิรภัยเนี่ยมันก็คือจะมีสกรูเนี่ยหมุนด้วยมือ 4 จุดเนาะก็คือถอดเข้าถอดออกได้อย่างง่ายดายโดยแบบ toolless ก็คือใช้มือหมุนนั่นเองนะครับรองรับหม้อน้ำ3ตอน ซึ่งหมายความว่าถ้ามันรองรับหม้อน้ำ3ตอนก็รองรับหม้อน้ำ2ตอนด้วย1ตอนด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีตัวกรองฝุ่นติดอยู่ด้วยทั้งหมด 3 ด้านนั่นเองนะครับในส่วนของ Dark Flash DK 352 ตัวนี้ครับไปแบบ Mid Tower ครับสีขาวนะครับเคสไม่ใหญ่ครับ390มิลลิเมตรคูณ200คูณ450มิลลิเมตรครับกว้างคูณยาวคูณสูงเนาะแล้วก็รองรับเมนบอร์ดทุกประเภทเลย Hard Disk Drive สามารถใส่ได้ 2 ตัว Storage SSD SATA ใส่ได้ 3 ตัวครับ แล้วก็การ์ดจอ Support เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ Support การ์ดจอยาวเหมือนกันนะ 340มิลลิเมตรครับ ตัว Heat Sink นั้นสูงสุดเนี่ย 160มิลลิเมตรครับพัดลมเขาให้มา 4 ตัวข้างหน้า 3 หลัง 1 เนาะแต่ถ้า support จริงๆเขาจะ support ข้างหน้าเนี่ย 120 มม 3 ตัว หรือว่า 140 มม 2 ตัวด้านหน้า ด้านบน 120 มม 2 ตัว หรือ 140 มม 2 ตัวนะครับ ด้านหลัง 120 มม 1 ตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ I/O Input Output เนี่ย พอร์ตที่ต่อด้านหน้าเนี่ยจะมี HD Audio ครับ ก็จะเคยจะมีแบบตัวไมค์หรือว่าตัว speaker ด้วยนะครับ แล้วก็มี power มี reset แล้วก็มี USB 3.2 จำนวน 2 ช่องให้มาด้วยนะครับ แล้วก็กระจกหนา 4 มิลดังนั้นนี่คือเคส Dark Flat DK 352 ตัวไว้ที่ Temper Glass นั้นมี 2 ด้านด้วยดังนั้นเนี่ยเคสนี้จะถูกประกอบเยอะที่สุดใน iHAVECPU ครับ หลายเคสนั้นถูกประกอบใช้เยอะที่สุดนี่คือ 5 เคสที่ลูกค้าเลือกที่สุดดังนั้นเนี่ยเคสพวกนี้ยังไม่เพิ่มเงินนะ ยังมีอีกหลากหลายรุ่นที่ผมยังไม่ให้ดูเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเคสที่ต้องเพิ่มเงิน 5 อันดับแรกจะมีเคสอะไรบ้าง เดี๋ยวเราได้ดูกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เอาแบบ basic ไปก่อนนี่คือ 5 อันดับเคสที่ไม่ต้องเพิ่มเงินที่ลูกค้าเลือกประกอบเยอะที่สุดครับที่ iHAVECPU ครับฝากติดตาม iHAVECPU ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณที่ชอบคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ